เห็นปลา เห็นปลาอยู่ทางพุ้นน่ะ ปลาอยู่ทางพุ้นน่ะ แล่นเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ มันสิบ่ทัน มันปลาช่อนสิไปแล้ว โอ้ ทันบ่ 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 ค่อยๆ ส่วน ค่อยๆ ส่วน ค่อยๆ ส่วน ส่วนแฮงบ่ได้ดอก มันสิไป ป๊าด มันตัวใหญ่ ได้บ่ ได้บ่ ได้ตัวใหญ่บ่ ได้ตัวใหญ่บ่ เห็นกบแวบๆ เมื่อกี้เห็นกบแวบๆ ตัวใหญ่บ่ ป๊าด โอ้ ป๊าด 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 มาตัวใหญ่แท้ มาตัวใหญ่แท้ ป๊าด ป๊าด โอ้โห
Oh no!
โอ้ ติดสวิงแล้ว ติดสวิงแล้ว ได้บ่ ได้บ่ มีบ่ มีบ่ ฝนตกเบิดคืนน่ะ
Oh no!
เอาไก่ให้หมาพ่อ ไม่ใช่ให้แก ให้ลูกกินพ่อ ให้ลูกนะ ลูกอะ ลูกอะ
Oh no!
แกอย่ากินเองพ่อ เอาไว้ให้ลูกนะ ลูกรออยู่ข้างล่างเนี่ย พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ สวิงเจ้าลอยแล้ว พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ สวิงเจ้าลอยแล้ว แล้ว แล้ว เดี๋ยวบ่ทัน เดี๋ยวบ่ทัน สวิงเจ้าลอยแล้วนะ ลอยน้ำแล้ว ลอยน้ำแล้ว ป้าเอา โอ้ มันสิได้ปลาบ่ล่ะ กะว่าสิเอาปลาสิได้หยัง ปลาติกบเลยติ โอ้ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ตัวน่ะ โอ้ ตัวบักใหญ่เลย ปลา ปลาสองตัว ตกถล่มหนักแต่เช้าเลยนะคะ ตั้งแต่ตี 4 ค่ะพี่น้อง มาตกแฮงแท้ ฟ้าก็เป็นตาย้านเนาะ โอ้ย ทั้งฟ้าทั้งลมทั้งฝนค่ะ